โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่คิงเข้ามานะครับผม ผมก็ได้ทำการสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็
君強いんだろ。
จัดไปเป็นที่ part 2นะครับผมก็หมดไป 300 ใบการันตีนะครับ ตอนนี้คิงผมก็พลังอยู่ที่4,900,000นะครับ คือ ไม่ได้ อัด เต็มที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวก็จะเฉพาะ 4 ดาว แล้วก็อัพไปถึงเลเวล 95 นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใส่ก็จะเป็น ยังไม่ได้อัพนะครับ ก็เป็นค่าๆกันอยู่ ก็เป็นHP เปอร์เซ็นต์ ทุกช่องนะครับ ส่วนอันนี้ การ์ด buff นะครับผมก็มี สีทอง 2 ชิ้น แล้วก็ อันนี้ การ์ด buff ระดับ S อันนี้คือผมหา อันที่เป็นสีทองไม่ได้เลยนะครับผม ก็ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ ทั้งอันนี้แล้วก็ของ
僕の意見はしてな。
อลอยก็เหมือนกัน ไม่มีการ์ด buff ระดับ S สีทอง ก็ยังไม่ได้อัพดาวอะไร ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ยังเกลือๆอยู่ ส่วนตรงนี้ ทักษะผมก็ปลดแค่หน้าแรกนะครับผมก็อัดเต็มไปแล้ว ก็เป็น แผ่นกำลังนะครับผม เลเวล 6 2 แผ่น แล้วก็แผ่นคมดาบเลเวล 6 อีก 1 แผ่น ก็คือ จะปั้น HP ให้มันได้ HP เยอะๆนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น ตอนนี้ HP อยู่ที่ 4,300,000 นะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ตรงพิเศษตรงนี้ที่มีคนทักถามผมเข้ามานะครับว่า มันติดอะไรยังไงบ้างทำไมถึงอัพไม่ได้ ต้องดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ช่องด้าน ซ้ายล่างตรงนี้ มันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่ว่าต้องทำยังไงยังไงถึงจะผ่าน ก็อย่างอันนี้ก็เป็นแถวแรกก็จะเป็น อัพตัวละครให้ถึง 4 ดาวนะครับ แล้วก็คุณภาพของตัวเองถึง 2 ดาวม่วง คืออัพ ตัวคิงตัวเนี้ยให้มันถึง 2 ดาวม่วง แล้วก็ตาเฉพาะ ของตัวเองอัพให้ถึง 3 ดาว ส่วนแถวสุดท้ายก็คือปลุกตื่นตัวละคร อัพถึง 1 ดาว อันนี้คือปลุกตื่นตัวละคร สนับสนุนนะครับผม อย่างของผมก็เป็นสมายแมนตรงนี้ก็อัพ ให้ถึง 1 ดาวม่วง ส่วนช่องนี้สายพิเศษตรงนี้จะยากขึ้นมาหน่อย คือ ของผมก็คือ แถวแรกก็จะเป็น อัพตัวละครสายพลัง 4 ตัวให้ถึง 4 ดาว อันนี้มีแล้ว แล้วก็เลเวล skill อัพถึง 60 ก็คือต้องมีเลเวล 60 นั่นเอง ส่วนอันที่ยังไม่ได้ 2 ช่องก็คือ status ตัวละครทีมพิเศษ ขั้น 3 จำนวน 3 ตัวรวมตัวมันเองด้วยนะครับ อันนี้ คือทีมพิเศษก็จะเป็นอันนี้ อย่างตัวนี้ของผมอยู่ที่ขั้น 4มันต้องการ 3 ตัว ให้ขั้น 3 อย่างต่ำขั้น 3 ก็คือทีมฮีโร่ พวกเนี้ย อัพให้มันถึง ขั้น 3 ซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะมีแค่คิงกับ อัลลอยดักไซของเราเอง ก็ อันนี้ก็ขั้น 4 ไปเป็นที่เรียบร้อย ก็มีแค่นี้ อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่มีนะครับ ส่วน ตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็คือสนับสนุนตัวละคร 2 อัพตาถึง 2 ดาวก็คือตัวนี้ ตรงช่องนี้ตรงเป็นคิงนั่นเอง ตำแหน่งแรกก็จะเป็นที่ผมใส่ตำแหน่งแรกก็จะเป็นวัคซีนแมน ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็นคิง เงื่อนไขก็คือให้อัพให้ตาเฉพาะ มันถึงขั้น2ให้ถึง 2 ดาวก็คือตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ ระดับพิเศษตรงนี้ก็คือ อัพปลุกตื่นตัวละครระดับ S 4 ตัวให้ถึง 2 ดาว แล้วก็ ไอเทมเฉพาะของตัวเองให้ถึง 3 ดาว จากขั้น 2 ไปขั้น 3 นะนี่คือเงื่อนไขของมัน แล้วก็สนับสนุนตัวละคร 1 ตัวละคร 2 อัพไอเทมเฉพาะให้ถึง 2 ดาวกับ 1 ดาวนะก็ประมาณนี้ โอเค ส่วน เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้ผม คือ คิงเข้ามา อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้คือ full team ของผมนะ ผมจะจัดทีมประมาณนี้ อันนี้คือ full team full team ที่ใช้ในตอนนี้ แต่มันจะมี กรณีอีกกรณีหนึ่งของผม ซึ่ง ผมใช้ full team แล้ว เหมือนกับว่ามันแพ้ ผมก็เลยต้องใช้เป็นทีมนี้ อันนี้คือเป็น ทีมที่ผม ประยุกต์ขึ้นมาใช้ <laughs> ก็คือจะให้ใช้เป็น คอเกริวแล้วก็เอา ราชาทะเลลึกขึ้นมา แทนพี่ดำนั่นเอง แล้วก็จัดก็ประมาณนี้แหละ คือทำไมถึงเอา ใช้คอเกริว คือ พอคิงเข้ามาแล้วแบบกระบองเหล็กมันเฉิดฉายมากใน meta นี้คือ ต่อให้แบบเลือด 20 หลอดหรือเท่าไหร่ มีทั้งเลือดขาวเลือดม่วง มันก็ทุบตายอยู่ดี <laughs> ผมก็เลยแบบใช้มาเป็น คอเกริว ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแบบ เกาะ โล่อมตะเกาะโล่อมตะ คือ ถ้าอัพขึ้นเป็นเลเวล 4 มันจะให้โล่อมตะแก่ ตัวละคร ทุกตัวละคร3 ครั้ง ก็คือโล่อมตะมา 3 ครั้งแล้ว แล้วก็ ถ้าเราอัพ พิเศษตรงนั้น ช่อง สุดท้ายอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นมาอีก1ครั้งก็เป็น4ครั้ง 4ครั้งก็คือจะให้ ยืนได้นานที่สุดอะพอกระบองเหล็กฟาดแต่มันจะมี เรียกว่ายังไงล่ะ คือตัวปัญหาตัวหนึ่งคือซุยริวคือถ้าซุยริว ได้ออก อันติคือมันจะตีหายหมดเลย นี่เป็นอีกอันหนึ่ง เป็นข้อจำกัดหนึ่งที่ ซุยริวเป็นตัวแก้ทางคอเกริวกันชุบนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวผมจะลอง ไปตีให้ดูโอเคอันนี้ยังไม่มีใครเดี๋ยว อันนี้ขอกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป ตีกับตัวแข็งๆอื่น ปึ๊บ ไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวนะขอ มาอีกทีนึง อันนี้กดข้ามเลยนะครับผม ตัวผมจะพยายามหาตัวบั๊กนะ แล้วผมจะลองสู้ให้ดู ไคโดเราสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> ลองดูไคโดเราไม่น่าไหวนะครับถึงเขาจะไม่ได้ใส่คิงก็ตาม เดี๋ยวผมจะลองสู้กับบิ๊กปาป้าดูบิ๊กปาป้า สู้เขาไม่ได้หรอกแต่ว่าจะลองให้ดูว่าเป็นยังไงเขาก็มีคิงเหมือนกันนะ คิงกับกระบองเหล็กรอดูว่ากระบองเหล็กมันจะเฉิดฉายขนาดไหน ลองดูครับ อันนี้ผมได้เปิดก่อนนะครับผมโซนิกผมได้เปิดก่อน โซนิกเปิดไปปึ๊บ เท่าไหร่3 ล้าน นี่คือ passive จากคิงครับ แล้วก็ใบไป คิดหายได้ไงใบไม่ติด ซูริวเขา ครั้งนี้จะติดไหม ไม่ติดนะครับโอ้โหซูริวไม่ติดใบ เวรกรรมแล้วไง รอดูนี่ติดใบแล้วแต่ว่า passive คิงดีเนี่ยดู ปึ๊บ70 ล้านโอ้โหโคตรแรงเลย ต่อยอีก จะติดไหมครั้งนี้ โอ้โหไม่ติดนะครับซุยริวไม่ติดใบเลยชิบหายแล้วไง ตาโซนิกเขารอดูตรงนี้ เขาจะได้สวนคืนแล้วนะครับ มีเลือดขึ้นไปทุบมา เท่าไหร่โอ้โห50กว่าล้าน ติดโล่เลยแล้วโบลอสยิงมาอีกทีนึง127ล้านโอ้โหขึ้นเป็นโล่เลย โล่ขึ้นทุกตัวครับตอนนี้ ใบไม่เลย ไม่ติดนะครับผมไม่ติดใบนะ ซูริวเขาไม่ติดใบเลยทุกคน ต้องงี้ดิ ใบไปแล้วเราสวนคืนบ้าง จังหวะนี้ เหลือ3แต่เขามีชุบชีวิตจากฟินิกแมนนะครับ ปล่อยมาเพราะว่าใบอยู่ ทุบมาอีกแล้ว ใบไปตีซูริวหน่อย โอเคซูริวตายเอ้ยไม่ใช่ ซูริวไม่ตายซูริวติดใบโอเค โบลอสเกิดมาอีกครั้งหนึ่ง สวนไปสวนไป ติดโล่เลย ไล่โจมตีใบไปอีก ชิบหายเลย ยังอยู่ยังอยู่ ตึงแบบตึงมากบิ๊กป้าป้าเนี่ย แข็งแบบแข็งโป๊กเลย โอ้โหชิบหายแล้วไง อันนี้เข้ามาอีกรอบนึงครับ แล้วเขาได้เปิดก่อนไว้ด้วยดิ โอ้โห ทุบมา750 ล้านโอ้โห โคตรแรงเลยยิงมาอีกนัดนี้ ตาย น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละคือ ถ้าผม ใส่เป็นคอโบลอสอ่ะยื้อไม่ได้นานถึงขนาดนี้นะ คือกระบองเหล็กอะทุบแรงมาก เรียบร้อย โอเค ก็แพ้ไป ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ลอง ดูคลิปนี้แล้วไปพิจารณาดูเอาว่าควรที่จะเอาคิงไหมสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะครับสำหรับผมก็แนะนำให้ เก็บคิงเอาไว้นะครับไม่ต้อง part 2เหมือนผมก็ได้แค่ เอามาแล้วก็เก็บอาวุธเฉพาะให้มันด้วยเพราะว่ามันจะพอคิงอ่ะมีอาวุธเฉพาะอ่ะ มันจะทำให้แบบคิงเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ